เป็นโรคเรื้อรัง ความดันเบาหวานไขมันจะทานกระเทียมเพื่อช่วยส่งเสริมสุขภาพ ทานอย่างไรดีคะหมอ วันนี้หมอก็จะแนะนำที่ง่ายที่สุดนะคะ ก็คือใช้กระเทียมเป็นกระเทียมสด กระเทียมแก่นะคะ กระเทียมไทยของเราล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็ซอยบางๆ ใส่ถ้วยไว้ในสำรับกับข้าวนะคะ เวลาเราทานอาหารเราก็ตักกระเทียมไปทานพร้อมกับข้าวค่ะ เพื่อไม่ให้กระเทียมนะคะ ไปกัดกระเพาะ ถ้าเราทานก่อนอาหารก็จะไม่ดีเนาะ เพราะมันจะมีฤทธิ์ที่กัดกระเพาะของเรานะคะ แต่เราควรทานพร้อมอาหารวันละประมาณ 7-10 กลีบค่ะ เป็นกระเทียมไทยที่กลีบเล็กๆนะคะ แค่นี้ก็จะช่วยให้ระดับน้ำตาลของเราดีขึ้น ไขมันแล้วก็ความดันดีขึ้นค่ะ แต่ทั้งหมดนี้นะคะก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของเรานะคะ การดูแลร่างกายของเราด้วย ทานยาในปริมาณที่คุณหมอสั่งมานะคะ แล้วก็ทานกระเทียมเพื่อส่งเสริมสุขภาพร่วมด้วย ปรับพฤติกรรมตัวเองแบบร่วมด้วยนะคะ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ คุณก็จะมีร่างกายที่ดีขึ้นนะคะ ระดับความดันไขมัน หรือว่าน้ำตาลก็จะลดลงค่ะ